มาริโอ้เล่าโมเมนต์รักจันจิแฮปปี้ มีความสุขที่ได้คบกัน คบกันมายาวนานกว่า 8 ปีแล้วสำหรับพระเอกหนุ่มมาริโอ้ เมาเร่อ และแฟนสาวจันจิ จันจิรา แต่ไม่เคยได้เห็นคู่นี้ออกงานคู่กัน หรือแม้กระทั่งลงรูปคู่หรือรูปของอีกฝ่ายในไอจีของตนเอง จนเมื่อวันวาเลนไทน์ที่ผ่านมาก็สร้างความฮือฮาให้บรรดาแฟนคลับเป็นอย่างมาก เมื่อหนุ่มมาริโอได้ลงรูปสาวจันจิพร้อมดอกไม้ช่อโต และล่าสุดก็ทำแฟนๆเซอร์ไพรส์อีกครั้ง เมื่อช่องติ๊กต็อกของสาวจันจิได้ลงคลิปเต้นคู่กับหนุ่มมาริโอทำแฟนๆต่างกรี๊ดกร๊าดพร้อมเรียกร้องให้ทั้งคู่ขยันอวดโมเมนต์แบบนี้ให้ดูกันบ่อยๆ ล่าสุดในรายการสามแซ่บมาริโอเผยถึงคลิปที่เต้นคู่กับแฟนสาวว่า จริงๆผมก็เป็นสายเต้น แต่ไม่เคยให้ใครเห็น ก็เลยอยากโชว์ว่าเราก็เต้นได้นะ หัวเราะ เอาจริงๆ คือน้องเขาชอบเต้นอยู่แล้ว ก็เลยชวนโอเต้นด้วย ซึ่งเราเองก็อยากโชว์ศักยภาพตัวเองด้วยว่าเราก็ไม่ธรรมดาเรื่องการเข้าจังหวะ ส่วนถามว่าจะมีการเต้นออกมาให้แฟนๆได้เห็นอีกไหมนั้น ตอนนี้ขอพักไว้ก่อน แต่ในอนาคตไม่แน่ อาจจะมีอีก พร้อมกับโชว์สเต็ปเบาๆให้ได้เห็นในรายการด้วย